กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย วันนี้วันอังคารที่ 10 ตุลาคม 2566 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ เกษตรกรโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์เรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนนโยบายพักชำระหนี้ ชี้เคยดำเนินการมาแล้ว 9 ปี ไม่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้จริง ยังต้องแบกรับภาระหนี้และดอกเบี้ยเหมือนเดิม ทั้งที่ราคาผลผลิตตกต่ำวอนรัฐซื้อหนี้จากธกสและปรับลดดอกเบี้ยจากร้อยละ 7เหลือร้อยละ 1 บาท วันนี้นะครับวันที่ 10 ตุลาคม 2566 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ตัวแทนเกษตรกรชาวอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้พิจารณาทบทวนโครงการพักชำระหนี้เกษตรกร ที่เป็นลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ระยะเวลา 3 ปี วงเงินไม่เกิน 300,000 บาท โดยอ้างว่านโยบายพักหนี้เคยดำเนินการมาแล้ว 9 ปี แต่ไม่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรอย่างแท้จริง เพราะเมื่อครบ 3 ปีแล้ว เกษตรกรก็ยังต้องดิ้นรนหาเงินมาชำระหนี้และดอกเบี้ยเหมือนเดิม แต่ราคาผลผลิตกลับตกต่ำไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง เกษตรกรก็ยังต้องแบกรับภาระหนี้สินและดอกเบี้ยที่สูงเหมือนเดิม จึงอยากเสนอให้รัฐบาลได้พิจารณาทบทวนจากนโยบายพักชำระหนี้ควรจะซื้อหนี้ของเกษตรกรจากธกส.และมีนโยบายให้เกษตรกรผ่อนชำระกับทางรัฐบาลโดยตรง และควรจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรให้เหลือร้อยละ 1 บาทต่อปี ถึงจะเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระให้กับเกษตรกรได้อย่างแท้จริง เพราะทุกวันนี้เกษตรกรลูกค้าธกส.ที่กู้เงินไปลงทุนทำการเกษตร ต้องแบกรับภาระดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละ 7 บาทต่อปี แต่หากใครชำระไม่ต่อเนื่องเป็นหนี้เสีย ก็ถูกเรียกเก็บดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละ 12 บาทต่อปี ด้านนายสวัสดิ์จำปาสาและนายบุญรอดสินสุพรรณตัวแทนเกษตรกรชาวอำเภอโนนสุวรรณบอกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาเคยดำเนินการโครงการพักชำระหนี้มาแล้วถึง 9 ปี แต่ไม่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้จริง เกษตรกรยังต้องแบกรับภาระหนี้สินเหมือนเดิม โดยเฉพาะดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงถึงร้อยละ 7 บาทต่อปี จึงอยากให้รัฐบาลชุดปัจจุบันได้ฟังเสียงความต้องการของเกษตรกร ว่าแท้จริงควรจะทำอย่างไร ถึงจะแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรอย่างตรงจุด และสามารถแบ่งเบาภาระความเดือดร้อนได้ จึงอยากเรียกร้องให้รัฐบาลซื้อหนี้เกษตรกรจาก ธ.ก.ส. เพื่อให้เกษตรกรผ่อนชำระกับรัฐบาลโดยตรง และควรปรับลดดอกเบี้ยให้เหลือร้อยละ 1 บาทต่อปี จึงจะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างแท้จริง ทั้งนี้ตัวแทนเกษตรกรจะนำข้อเรียกร้องดังกล่าว ไปยื่นเสนอต่อนายเศรษฐา เพื่อให้พิจารณาดำเนินการตามข้อเรียกร้องของเกษตรกรต่อไป ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆ ท่านที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ